อย่างอันนี้ผมก็ขออนุญาตแบ่งปันแชร์ความรู้นะครับ อันนี้หลายคนอาจจะไม่ทราบครับแบบก็คือว่า
ค่ะๆ
มนุษย์เราเนี่ยหรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์ชั้นสูงเนี่ย <coughs> จริงๆแล้วหลายคนเนี่ย ผมพูดตรงๆแล้วผมถามว่ามนุษย์เราได้ยินจากไหน จากอวัยวะอะไรแน่นอนทุกคนก็หัวเราะบอกว่าเฮ้ยก็หูไง ใช่ไหมครับ หลายคนก็จะพูดอย่างนี้หูไง นะไม่รู้หรอว่า <laughs> ก็หูไงคืออวัยวะที่ได้ยิน แต่ผมเชื่อว่าหลายคนไม่ทราบคุณแหม่มว่าจริงๆแล้วธรรมชาติเนี่ย สร้างให้สัตว์ชั้นสูงเกือบทั้งหมดเนี่ยหมาแมววัวลิงคนเนี่ย ได้ยินด้วยสองอวัยวะนะครับ หนึ่งก็คือหูนะอันนี้เรารู้อยู่แล้ว กับสองคือกะโหลกศีรษะทางหน้าของเรา เป็นที่รับเสียงด้วย นะครับ
มันสะเทือนเนาะ
ถ้าเกิดว่า
อืม
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าทุกท่านทราบเนี่ย เสียงเนี่ยเดินทางผ่านสื่อสามสิ่งเนาะหนึ่งก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็ก๊าซนะในที่สุญญากาศเสียงเดินทางไม่ได้ นะครับ ทุกวันนี้หูเราเนี่ยคือ air conduction ครับ คือมาจากอากาศครับ เสียงลอยมาครับ เข้าสู่หู อันนี้ก็คือตามกระบวนการของร่างกาย แต่จริงแล้วเนี่ยช่องสำรองเนี่ย คือหลักการคือเสียงเข้าสู่หูใช่ไหมครับ อันนี้ต้องขออนุญาตแบ่งปันให้ผู้ปกครองท่านอื่นเนาะ โดน แก้วหูสั่นไป กระดูกชิ้นเล็กค้อนทั้งโกลนเนาะขยับปุ๊บก็ส่งต่อนะครับเข้าสู่หูชั้นใน อันนี้ก็พูดกันแบบสนุกสนุกนะครับ ไปสู่เอาไอ้คอเคลียร์ก้นหอยเนาะแล้วก็ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนเปลี่ยนจากสิ่งเหล่านี้ไปเป็น
ค่ะๆ
ไฟฟ้าเข้าสู่สมองนะทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็วเราก็มนุษย์เราก็ได้ยินเสียง แต่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเพราะน้องครับผมเป็นแบบนี้ก็ทำให้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกะโหลกเราเนี่ยครับกะโหลกเราเนี่ย สามารถรับเสียงได้เขาเรียกว่ารับเสียงจากของแข็ง
อืม
นะถ้าวันนี้เราเอาหูฟังนะครับ
ค่ะ
มาแปะ ที่ หน้าผากแล้วอุดหูหมดเลย เราจะได้ยินนะครับ มันจะก้องก้อง
อืม
อันนี้หลายคนไม่ทราบ เนาะแต่มันจะแยกซ้ายขวาไม่ได้ อันนี้เขาเรียก bone conduction bone ก็กระโหลกกระดูก
ค่ะ
ไม่ใช่ air conduction bone conduction คราวนี้เนี่ยคุณหมอก็เห็นปุ๊บคุณหมอก็บอกเลยว่าเฮ้ย ดีนะที่เรารู้ก่อนเนาะ